ดีนะคะที่คุณผู้ชมก็อาจจะไม่รู้หรือไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้ย
ค่ะ
แต่คนแห่ไปเก็บกันเต็มเลยนะ
จนตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโอ้ยกลัวจะหมดแล้วจะ
อ้อ
เก็บเก็บอะไร
หมดวัด เป็นเขาเรียกว่าข้าวตอกพระร่วงคุณผู้
อืม
ค่ะ
ชมดูนะ
ด้านหลังเนี่ยเหรอ?
ใช่ใช่ใช่
แล้วชาวบ้านเชื่อว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์เก็บเอาไว้บูชาไปทำเครื่องรางของขลัง
ครับ อือฮึ
อ๋อ เหรอ
ก็มีนะคะ
เขาบอกว่าร่วงออกมาจากปากพระร่วง
นี่เป็นคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมาแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวทางวิทยาศาสตร์เราก็มีบอกเหมือนกัน
เออ ครับ ไหนฮะ
ค่ะ นี่คือต้องไปคุ้ยดินแล้วก็หาแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออคุณ
ลักษณะมันจะเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เหรอคุณขวัญ
ใช่อ่าเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่วัดลานตาเมืองนะคะอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะใครไปแถวนั้นแล้วเคยเจอเนี่ยอ่ะส่งข้อความบอกกันหน่อยหินแบบนี้เนี่ยเจอรอบศาลาวัดนะคะท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดลานตาเมืองพระอาจารย์สุทินค่ะกันตะเตโชท่านเอาหินเนี่ยมาให้ทีมข่าวของเราดูแล้วบอกว่าเจ้าหินนี้นี่แหละที่ชาวบ้านมาเก็บเรียกกันว่าข้าวตอกพระร่วงหรือเพชรหน้าทั่งหรือแร่เหล็กไพไรท์ค่ะมีอยู่ทั่ววัดไปหมดเลยพระเณรแล้วก็ชาวบ้านมาเก็บหินนี้กันไปแล้วจริงๆแล้วอ่ะมีมาตั้งแต่ก่อนท่านจะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นานแล้วหลายปีค่ะบางคนเนี่ยเอาไปบูชาไปเจียระไนทำหัวแหวนทำจี้ห้อยคอบางคนก็เอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังติดตัวเอาไว้เพื่อป้องกันคุณไสยต่างๆเชื่อกันว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อโบราณที่มีมายาวนานหลายร้อยปีเล่าสืบทอดสืบทอดกันแบบนี้ว่า
เหลี่ยมๆเนี่ย ครับ ครับ เหรอฮะ อือฮึ ยังไงฮะ
หินนี้เป็นคำข้าวของพระร่วง
ครับ
ที่ท่านฉันข้าวไม่หมดแล้วท่านหว่านลงพื้นหลังจากนั้นท่านก็เสกข้าวนั่นแหละให้กลายเป็นหิน
โอ้
ก็เลยเรียกกันว่าข้าวตอกพระร่วงค่ะ
ครับ
ชาวบ้านเข้ามาเก็บเป็นจำนวนมากเลยแต่ท่านบอกว่าตอนนี้กลัวว่าเดี๋ยวจะมาเก็บไปหมดแล้วนะคะเลยตอนนี้ต้องมีมติสั่งกันไว้ว่าห้ามเก็บรักษาว่าเป็นสมบัติของวัดอนุรักษ์เอาไว้ก่อนค่ะ
ก็มีมาตั้งนานแล้วนะโยม นี่อาตมาก็เพิ่งจะมาอยู่ก็เพิ่งจะได้รู้เมื่อช่วงห้าหกปีเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ได้ให้เก็บแล้ว
เขาเอาไปทำอะไรกันครับหลวงพ่อ
ส่วนมากก็จะไปขึ้นหิ้งบูชาโยมเพราะมันเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็พวกแบบ เอาไปทำจี้แหวนจี้สร้อยคอ
โอ้โหบอกเป็นหินศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงสุโขทัยเลยนะข้าวตอกพระร่วง
อืม อืมโอ้ย เนี่ยเต็มเลยค่ะเป็นแบบนี้
พระร่วงท่านโปรยมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะอ่ะแต่ทีนี้เราก็จะต้องไปถามนะคะในเชิงวิทยาศาสตร์กันบ้างเนาะ
ครับ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ท่านมีการโพสต์ Facebook และบอกถึงเรื่องนี้ไว้นะคะบอกว่าข้าวตอกพระร่วงเป็นแค่หินแร่กลุ่มไพไรต์มีลักษณะโครงสร้างเป็นลูกบาศก์มีแร่ไลโมไนท์นะคะไปแทรกอยู่ในเนื้อของแร่ไพไรต์เลยทำให้เนื้อนั้นลักษณะคล้ายกับโลหะแล้วพวกนี้เนี่ยก็จะเรียกกันแบบนี้เพราะจะถูกนำมาทำเป็นแผ่นหินปูตามสถานที่ทางศาสนาอย่างวัดแต่พอเวลาทุบออกมาหรือเกิดผุพังแผ่นหินมันก็จะแตกแล้วมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอย่างที่เราเห็นหรือบางทีอาจจะเจอได้ว่าเป็นทรงแบบยาวๆขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไปก็ขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เซนถึง สาม เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ
ครับอืมนะอ่ะก็เราทั้งมุมความเชื่อมุมวิทยาศาสตร์นะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ